สวัสดีครับน้องครับต้อนรับน้องแมว Good Cat นะครับ เดินทางมาจากจังหวัดระยองนะครับ วันนี้มาจัดชุดอะไรครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ลูกค้านะครับมีปัญหาในเรื่องของการวิ่งนะครับ แล้วก็มีเสียงดังนะครับ จากพื้นนะครับ สะท้อนเข้าห้องโดยสารนะครับ วันนี้เลยมาจัดนี่เลยครับ damp ของ STP Beat ครับนำเข้าจากรัสเซียนะครับ ลดแรงสั่นสะท้อนได้อย่างดีครับ ยังไม่พอนะครับ เราจะทำการเบิ้ลซุ้มอีกครับ หน้าแล้วหลังนะครับ เป็น noise box นะครับ STP เหมือนกันครับ ไม่พอนะครับ silencer ครับยางกันลมนะครับ จะเงียบสงัดขนาดไหนครับ เดี๋ยวอดใจรอครับ สักครู่เดียว ครับบริเวณพื้นนะครับแล้วก็ damp เรียบร้อยแล้วครับของ STP Beat นะครับนี่ครับ แล้วก็เบิ้ลอีกหนึ่งชั้นครับ Noise Box ครับ STP ครับ โอเคครับ โอเคครับในส่วนด้านหลังนะครับ เราทำการ damp เรียบร้อยแล้วครับ STP Beat นะครับ ทั้งหมดเลยครับ บริเวณซุ้มนะครับ เบิ้ลอีกหนึ่งชั้นครับ Noise Box ครับของ STP ครับลดแรงสั่นสะท้อนนะครับ เนี่ยเราทำการ damp เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการทดลองวิ่งนะครับ กับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ครับน้องแมว Good Cat คันนี้นะครับ ก็ทำการ damp เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ทำความสะอาดภายในให้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของยางกันลมนะครับนี่ครับ silencer นะครับ แปะเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็จะไปทดลองกับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ
ก็ขับ Good Cat นะคะแล้วก็เจอปัญหาว่ารถเสียงดังอะค่ะระหว่างช่วงความเร็วที่100ถึง120ก็เลยมีเพื่อนแนะนำมาให้มาที่ติดต่อทางคุณ Golf มา ก็คุณ Golf ก็แนะนำให้ damp พื้นของ STP แล้วก็ double ตรงซุ้มล้อมา ก็หลังจาก damp เสร็จก็ลองขับดู test ที่ความเร็วอาจจะยังไม่เร็ว อาจจะประมาณ 80ถึง100ก็พบว่า เสียงก็เก็บเสียงดีดีขึ้นเยอะ แล้วก็ไม่มีเสียงเข้ามารบกวนในห้องโดยสาร ก็เดี๋ยวลอง test ที่ความเร็ว 120 ขึ้นไปถึง 150 อีกทีหนึ่งก็ ค่อนข้างจะพอใจกับ เสียงที่การเก็บเสียงณตอนนี้ค่ะ ค่ะก็